ทำไมแถวมันหายไปเนี่ยนับเลยครับ นับเลยครับอ้าวจำไม่ได้
ก็จะได้รายละประมาณ 45,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ26 รายรับให้ ต่อไร่นะครับต่อหนึ่งไร่ไม่จำกัดคนนะครับตำบลละ2 คน ตำบลละ2 คนนะครับตำบลละ2 คนส่วนรายละเอียดยังไม่มานะครับเอาจากเกษตรกรให้ทางคุณเกียรติศักดิ์นะครับสำหรับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดตัวอย่างเราก็ได้เชิญหลายช่องส่วนวันนี้ก็จะมีทุกท่านก็มาร่วมตรงนี้นะครับร่วมกันอันนี้คือกระบวนการนะครับเราต้องการเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับให้อำเภอนะครับตบมือให้ใหม่นะครับ ทุ่มสุดตัวนะครับทุ่มสุดตัวนะครับร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับกับ กิจกรรมประชุมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอช และคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลกพสตนอกสถานที่ 2 ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลงานนอกพื้นที่และนำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้คนในชุมชนได้ปฏิบัติตามแนวทางนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนหลักทรงงานเริ่มจากจุดเล็ก 3. ฐานเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล
ลูกนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลนางแร้งที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมนายสุกิจเหลืองสกุลนะครับว่า ประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมดังนั้นอาชีพหลักนะครับพี่น้องคนไทยก็คืออาชีพเกษตรกรรมการที่เราจะมาพัฒนาก็ถามเรื่องด้านปศุสัตว์ตลอดจนเรื่องการปลูกผักนะครับซึ่งทุกท่านพอเหลือเราก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันเหลืออีกก็นำไปขายเพื่อสร้างรายได้อินทธรรมนะครับคุณปุ้ย นามมะลังนะครับตลอดจนผู้นำอชแล้วก็นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการศึกษาดูงานพัฒนา
นี่เอาวางตรงนี้กว้างเท่าไหร่ครับ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันดีมันจะโตขึ้นแล้วก็จะ เป็นลักษณะพันธุ์ดีที่จะมีราคา
สีมันหายไป
กุ้งเหรอ
ปีนี้ ตั้งแต่วันปล่อยลงยังไม่เห็นหน้ามัน เนาะ มีแต่ปลา พวกนี้จะเป็นปลากินพืชครับแต่เลี้ยงปลากินพืชได้ ปลาดุกเขาอะไรได้หรอปลาดุกเขาไม่ได้ นี่เป็นการประยุกต์ใช้ไผ่ครับ สั่งเกลือบอแหลกมาจาก เชียงใหม่ครับจากโรงไผ่ที่เชียงใหม่ มาแช่ก่อน 2 สัปดาห์ครับ
พันธุ์อะไรอ่ะ
เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับผม
มันทายมันจะทายดีเลยเนาะ
ครับ
มันทายต้องหลุมเนาะ
ก็กำลัง
แมคโครแล้วก็แคทวันที่ยโสธร
แต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรฐานคุณภาพ
ก็
อินทรีย์สิแล้วแมคโครก็
ราคาดี
คนอยากกิน
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่อร่อย
ครับตั้งใจวันนี้มานี่แหละกำลังย่าง
ไม่เจอเหรอที่ จับ
เจออยู่ตัวมันบ่ให้อยู่เห็นในมันลงเลยไหน
ตัวเล็กเป็น
เดือนแต่3 เดือน ระวังนะครับมันจะครับ นี่ครับ2 เดือนครับ
โอ้ดี2 เดือนแต่แค่นี้นึง
ครับ2 เดือนครับ มันกินไปจับถูก
นี่กี่ปี
นี่14 เดือนครับ
นาย
มันยืดหยุ่นเนาะ
ครับ14 เดือนครับนี่ครับ
โอ้ออกมายาวแห้ง
ออกมายาวเลย
ยืดหดได้
แต่ว่า18 เดือนนี่ทำแม่พันธุ์ได้18 เดือนครับ นี่14 เดือนครับ
บ่อละตัวบ่อละตัวบ่ท่าน บ่อนี้มีกี่ตัว
อันนี้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยฮะ อ๋อมันลงรวมกัน
ไม่คนละอย่างนี่จะคัดไว้นี่มันเป็นตัวเมีย
เนาะสีมันก็
คนอย่างเงี้ยถ้าอยู่นิ่งๆนี่
ดูหัวมัน
ไม่ได้
ใช่